สวัสดีครับ อุ้ยสาวแมนครับ วันนี้อยู่บรรยากาศจริงๆนะครับ เมื่อคืนซ้อมเสร็จโปรแกรมได้นิดหน่อยไม่มีเวลาโปรแกรมต่อนะครับพี่ศักดิ์โปรแกรมใน สาม ดี ให้ดู อันนี้ก็เป็นวันโชว์วันแรกนะครับ นี่เวทีขนาดใหญ่เลย ยี่สิบ กว่าเมตรครับแล้วก็ลึกเป็น สิบ กว่าเมตรนู่นนะครับ อ่านี่ก็มีการ layout ไฟไปแล้วเรียบร้อยเมื่อคืนนะครับ ไฟ front อยู่นู่นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูสำหรับท่านที่เคยเรียน จัดแสงเวทีกับผมกับพี่ศักดิ์เดชากวิจานะครับ ว่า เราได้ทำให้เป็นตัวอย่างได้ดูแล้วนะครับ อ่านี่นะครับพี่ศักดิ์ก็จะ แก้นะครับ เพราะนั้นไม่ใช่ว่าเราจะทำงานตอนกลางคืนอย่างเดียวนะครับ ตอนกลางวันเราสามารถ programming ได้โปรแกรมจากในบอร์ด เข้าโปรแกรม สาม ดี ได้เลยเห็นไหมครับสำหรับท่านที่เคยเรียนจัดแสงเวทีนะครับทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วเห็นไหมครับ ผมกับพี่ศักดิ์ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะครับ เพราะนั้นไม่ใช่ว่า เอ อาร์ ก็จะบอร์ด เอ็ม เอ ไม่ใช่ เอ อะไรก็ได้อะไรก็ได้ที่มันเชื่อมสามมิติก็ได้ บอร์ดยี่ห้ออะไรก็ได้ที่มันเชื่อมสามมิติได้ โปรแกรมกลางวันได้เลย โอเคนะครับ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วสำหรับท่านที่เคยเรียนจัดแสงเวทีนะครับ
กับเณรน้อย ช่วยกันสูบลมหลอมทองอยู่นั้น
โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กำลังใจอุ้ยซาวแมนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ